ยังอยู่นะ อย่าเพิ่งทิ้งกัน โกรธเคืองเรื่องไร ทำไมต้องยิงไม่รู้ เห็นเป็นศัตรู ต่อสู้ด้วยเหตุอันใด ไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นหน้าว่าคุณเป็นใคร ทำไมจิตใจโหดร้ายพวกคุณเป็นใครเป็นไทยหรือบอ เป็นประชาชน เป็นคนประชาธิปไตย รักความเป็นไทย เป็นไพรที่ไม่สอพลอ มีสองมือเปล่า ยิงเราทำไมเราหนอ หรือเห็นไม่มีแม่พอเส้นไม่ใหญ่พอนอคนเสื้อแดง เดือนเมษา ทหารฆ่า ประชาชน อูซี่สไนเปอร์ปืนกล เคลื่อนพลถล่มรุนแรง สี่แยกคอกวัววิภาวดีสีเลือดสาดแดง เผด็จการทรราชกำแหงฉุดดึงเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองอับปราง โกรธเคืองทำไม เป็นอะไรจึงลั่นไกปืน จะขอทวงคืนหยัดยืนและขอทายท้า วีรชน คนไพรบ่มีราคาเสื้อแดงสู้สุดชีวาขอเอาเลือดทาประชาธิปไตย นึกว่ากลับกันหมดแล้ว เดือนเมษา ทหารฆ่า ประชาชน อูซี่สไนเปอร์ปืนกล เคลื่อนพลถล่มรุนแรง สี่แยกคอกวัววิภาวดีสีเลือดสาดแดง เผด็จการทรราชกำแหงฉุดดึงเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองอับปราง โกรธเคืองทำไม เป็นอะไรจึงลั่นไกปืน จะขอ ทวงคืนหยัดยืนและขอทายท้า วีรชน คนไพรก็มีราคาเสื้อแดงสู้สุดชีวาขอเอาเลือดชาติประชาธิปไตย ครับขอบคุณครับ ครับพี่น้อง ที่เคารพรักทั้งหลาย และท่าน ผู้ชมทางเอเชียอัปเดต อยู่ทางบ้าน ทั่วประเทศ และก็ ทั่วโลกด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เอง ทางกลุ่ม จันทบูรณ์นะครับ ซึ่งชื่อกลุ่มเฉพาะจังหวัด ชื่อว่ากลุ่มจันทบูรณ์แดงจันทบูรณ์ ก็ได้ริเริ่ม โดยมีประธานเสริม ประธานชื่อเสริมครับ ไม่ใช่ประธานมาเสริม ก็ได้ก่อร่างตั้งขึ้นมาว่า ในช่วงนี้เนี่ย ทางสภาเขาก็กำลังอภิปรายจะแก้ไขรัฐธรรมนูญ ก็เลยจัดเวทีนี้ขึ้น และก็พี่น้อง ภาคตะวันออกทั้งหมด ที่ใช้ชื่อว่าเรดบูรพา ภาคตะวันออกเนี่ยมีอยู่8จังหวัดครับพี่น้อง คือจังหวัดฉะเชิงเทรา นครนายก ปราจีนบุรีสระแก้ว จันทบุรี ชลบุรีระยองตราด ภาค ตะวันออก ก็ร่วมกันนะครับ จัดให้มีการปราศัยและก็เวทีคอนเสิร์ต ในวันนี้ขึ้น และก็ผมเองนั้น ได้เป็นประธานที่ปรึกษา ของคณะจัดงานทั้งหมด ก็ต้องขอขอบคุณท่านที่มาช่วยงานทั้งนักร้องทั้งผู้ปราศัย หลายท่านเลยทีเดียวนะครับ และก็ต้องขออภัย บางท่าน ต้องขออภัยบางท่าน อาจจะขึ้นเวทีไม่หมด เนื่องจากว่าเวลาของเรามีจำกัด พี่น้องที่เคารพครับ มีสองเรื่องที่ผมจะต้อง ชี้แจงให้พี่น้องได้ทราบ คือเรื่องที่หนึ่ง ตามที่เราโฆษณา บอกว่าจตุพรพรหมพันธ์ ณัฐวุฒิใสเกื้อจะมาด้วย แต่ว่าถึงเวลานี้ จตุพรพรหมพันธ์กับณัฐวุฒิใสเกื้อยังมาไม่ถึง เหตุที่มาไม่ถึงเพราะว่าจตุพรพรหมพันธ์อยู่ที่เชียงรายครับ ก็จำเป็นเหลือเกินเพราะว่าจันทบุรีไม่มีสนามบิน <laughs> แม้ผมอยู่กระทรวงคมนาคมเสียด้วย นะ เนื่องจากว่าที่เชียงรายนั้น เขาก็จัดเวทีแบบเราแบบนี้แหละครับ คราวนี้แกนนำก็มีจำกัดจำเคีย ก็อย่างที่เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ได้คุยกับจตุพรพรหมพันธ์ จตุพรก็บอกว่าทำยังไงได้เชียงรายเขาจองไว้ก่อนแล้ว ก็บอกเอ้าคุณไปเชียงรายก่อน ถ้ากลับทันก็รีบมาจันทบุรี บังเอิญบ้านเราไม่มีสนามบิน จตุพรพรหมพันธ์ขึ้นเครื่องบินจากเชียงรายมาลงกรุงเทพมาไม่ทันครับ แต่ว่าที่ไม่ได้มาเนี่ยนะครับไม่ได้หมายความว่าทอดทิ้งพี่น้องภาคตะวันออก จตุพรก็พูดในรายการชูธงทุกวัน ก็ว่าต้องแบ่งปันกันไป ส่วนคุณณัฐวุฒิใสเกื้อ หรือว่ารัฐมนตรีณัฐวุฒิใสเกื้อ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ วันนี้ วันก่อนๆโน้นก็ได้คุยกันว่า จะพยายามที่สุด ที่จะมาพบกับพี่น้องที่จังหวัดจันทบุรีให้ได้ แต่ว่าทราบว่าติดราชการอยู่ทางใต้ ก็มาไม่ทันอีกเหมือนกัน แล้วอีกคนหนึ่งที่ดูไบ ก็บอกว่าจะมีการโฟนอิน ของคนแดนไกล และจนป่านนี้ยังไม่โฟนอินจะไปโฟนอินตอนคนหลับหรือไงพี่น้องถาม พี่น้องที่เคารพครับ 2-3 วันก่อนหน้านี้พี่น้องคงได้อ่าน SMS ไอ้ข่าวในมือถือ นายกทักษิณท่านไปโน่นอังกฤษไปไหนไหนไหนไปหาเพื่อนฝูง ท่านตอบผมมาเมื่อ3 วันที่แล้ว แต่ผมไม่กล้าบอกคณะจัดงาน ท่านบอกว่าขออภัยพี่น้องชาวจันทบุรีพี่น้องทั้งหมด เพราะว่าไม่สะดวกในการโฟนอินเลยเพราะว่าอยู่บนเครื่องบ้างอะไรบ้าง ตามข่าวนะครับ ตามข่าวคุณนพดลปัทมะออกมาแถลงให้ทราบ ท่านโทรศัพท์ มาถึงผมครับท่านให้คนโทรศัพท์ให้เลขาที่เดินตามท่านนั่นแหละครับ โทรศัพท์มาถึงผมว่า ชินวัฒน์ ขออภัยพี่น้องจันทบุรีด้วย และพี่น้องภาคตะวันออกหรือพี่น้องทุกท่าน ว่าไม่สะดวกจริงๆอย่าว่าแต่มีการจัดเวทีใหญ่อย่างนี้เลย ร้านกาแฟยังโฟนอินเลยถ้าสะดวกท่านว่าอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ขอให้พี่น้องได้เข้าใจว่า ด้วยเหตุการณ์ที่ผมได้บอกกับพี่น้องนี้เนี่ยนะครับ มิได้เป็นการที่ไปบอกหลอกลวงพี่น้องคนนั้นมาคนนี้โฟนอิน แต่เป็นเรื่องที่สุดวิสัยจริงๆนะครับ พี่น้องอาจจะไม่เท่าไร พวกผมพร้อมทั้งคณะกรรมการที่จัดงานนั่งอยู่ข้างหลัง และก็ต้องรับผิดชอบเวทีทั้งนั้น ก็ใจหายใจคว่ำไปด้วย แต่ไอ้ที่แน่ๆที่บอกผมมาตั้งหลายวันแล้ว บอกว่าไปแน่ๆก็คืออาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์กับหมอเหวง ปรบมือหน่อยก็ได้ครับปรบมือให้ท่านหน่อยท่านเดินทางอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย จังหวัดจันทบุรีของเรา อาจจะไม่ค่อยได้จัด และแม้การบางครั้งที่จัด ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายทอดสด นี่ปรบมือให้เอเชียอัปเดตหน่อยเขาจะถ่ายทอดสด ถึงเที่ยงคืนครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ย เป็นครั้งแรก ที่ค่อนข้างจะครบวงจร ก็มีการ ตั้งเวทีกันมีคอนเสิร์ต มีปราศัยแล้วก็มีถ่ายทอดสด แต่ว่าพี่น้องที่เคารพ ทั้งผมและก็ทั้งคณะกรรมการที่ได้จัดงาน วันนี้ซึ่งมีคุณเสริม หรือคุณประกรณ์ ฐานะเดโช บางทีผมก็จำชื่อจริงไม่ค่อยได้นะก็ชื่อประกรณ์ครับ นามสกุลฐานะเดโช และก็รวมกับอำเภอโป่งน้ำร้อนอำเภอสอยดาวอำเภอทุกอำเภอมี10อำเภอครับจังหวัดจันทบุรี มีอยู่10อำเภอ แต่ทั้งหมด10อำเภอมีสส3คน แบ่งเป็น3เขต ปรากฏว่าพรรคเพื่อไทยไม่ได้สักคนเดียวครับ นอกนั้นประชาธิปัตย์กินเรียบเลย มันน่าน้อยใจไหมเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ต่อให้เขาสมัยนี้ แต่ถ้าสมัยหน้าแล้ว เรากินเรียบครับประชาธิปัตย์อย่าหวังเลย เนื่องจากว่าที่เลือกตั้งคราวที่แล้ว ที่ผ่านมาเนี่ยครับ เขาเป็นฝ่ายรัฐบาล ก็ไม่รู้คะแนนมันโผล่มาจากตรงไหนบ้าง ไอ้ตรงนี้เราน่าจะชนะแต่ทำไมแพ้ก็ไม่รู้ ต่อไปนี้เนี่ยนะครับ ไอ้ความบริสุทธิ์ยุติธรรมเกิดขึ้น ผมก็เชื่อว่าพี่น้องชาวจันทบุรี ซึ่งมีสสได้3คน3เขต ยังไงยังไงแล้วพรรคเพื่อไทย ก็คงจะได้กลับมาครับเดี๋ยวผมขออนุญาตรับช่อดอกกุหลาบก่อนนะครับ ผมก็จะใช้เวลาไปถึงเที่ยงคืนพอดี พอถึงเที่ยงคืน ทาง สถานีโทรทัศน์ดาวเทียมเอเชียอัปเดตก็หยุดถ่ายทอด ผมก็หยุดพูด พอไม่หยุดพูดยังไงล่ะพี่น้องกลับบ้านหมดแล้วผมจะพูดกับใครล่ะครับ <laughs> นะ คืออย่างนี้ครับพี่น้องครับไอ้ป้ายข้างหลังเนี่ย หยุดรัฐประหาร เปลี่ยนผ่านรัฐธรรมนูญ นี่ยังไม่ทันได้เปลี่ยนผ่านรัฐธรรมนูญเมื่อเย็นนี้ล้มมาซะแล้ว ลมพัดล่วงลงไปอยู่ข้างล่าง ป้ายข้างหลังเนี่ย เพราะว่าในช่วงนี้ครับพี่น้องที่เคารพครับ พอเปิดโทรทัศน์ดูเขาก็ถ่ายทอดสด มาหลายวันแล้วถ่ายทอดสดประชุมสภา เรื่องอภิปราย การแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 2550 คราวนี้เขาต้องไปแก้ มาตรา 291 ก่อน เดี๋ยวพี่น้องงงครับ ว่าทำไมไปแก้มาตรา 291 ก่อนล่ะ เพราะว่าในรัฐธรรมนูญปี 2550 ที่พวกเผด็จการเขาช่วยกันร่างขึ้นมานี่แหละ มาตรา 291 เขากำหนดไว้ว่าการจะแก้ไขรัฐธรรมนูญได้โดย3ทาง ทางที่หนึ่ง โดยคณะรัฐมนตรี ทางที่สอง โดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เข้าชื่อกันเข้า ทางที่สาม โดยประชาชน 50,000 คน เข้าชื่อกันเพื่อจะแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับนี้ได้ เพราะฉะนั้นไอ้มาตรานี้แหละครับ ที่มันบล็อกไว้ว่าไม่ให้แก้เป็นอย่างอื่นต้อง3ทางเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลจึงเสนอให้แก้ มาตรา 291 ก็คือแก้ที่ปมมันก่อน เปิดประตูก่อน พอเปิดประตูแล้วเขาก็เลย ร่างรัฐธรรมนูญเพิ่มเติมเข้าไปว่า ให้มีสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญมาเป็นคนร่าง ทางพรรคทางรัฐบาลเสนอว่า สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญนั้นให้มี 99 คน โดยเลือกแต่ละจังหวัดจังหวัดละคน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  ทั้งหมดมีอยู่ 77 จังหวัด พี่น้องประชาชนเลือกมาเอาคนเดียว จังหวัดใหญ่ก็คนเดียวจังหวัดเล็กก็คนเดียว ตอนนี้ประเทศไทยเรามี 77 จังหวัด ก็จะได้สสรหรือสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย มา 77 คน แล้วก็ให้สภา ให้รัฐสภาเนี่ยไปเลือกคนมาอีก 22 22ก็เอามาจากนักวิชาการแต่ละสาขา เอา22มาเติมรวมเป็น99ก็ให้คน99คนนี่แหละไปคิดไปร่างเข้า มาตรา1จะเอายังไง2 3 4จะเอายังไง นะครับ แต่ยังไงยังไงก็อย่าร่างบอกว่าไอ้คณะยึดอำนาจนั้นถูกต้องหมดไม่ได้ เพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับ50เนี่ย ไอ้คนที่มายึดอำนาจ จากพันตำรวจโททักษิณชินวัตร พอยึดอำนาจเสร็จแล้วพอเขาไม่กล้ามาเอาปืนมายึดเขา แล้วก็เขียนรัฐธรรมนูญเองครับ คราวนี้ถ้าเขาบอกว่าเอ้ยไม่ได้เขียนเอง ก็มีการร่างรัฐธรรมนูญจากสภานิติบัญญัติแห่งชาติเสร็จแล้วก็เอาไปให้ ลงประชามติ พี่น้องครับ ไอ้สภานิติบัญญัติแห่งชาติที่ไอ้คมช.ตั้งกันขึ้นมาเนี่ย ทีแรกเขาประกาศให้คน 2,000 คนจากพวกเขานั่นแหละมารวมกัน พอมารวมกัน 2,000 คนเขาก็บอกให้คน 2,000 คนเลือกคน ให้เหลือ 200เขาก็เลือกกันเองครับไปกาในห้องน้ำมากาในร้านอาหารบ้างไปกา ตามฝาผนังบ้าง ได้คนมา200แล้วก็ไปให้พลเอกสนธิเลือก พลเอกสนธิเลือกให้เหลือ100 เดียวให้ไปเขียนรัฐธรรมนูญ มันก็เหลือแต่พวกเขานั่นแหละพวกเกลียดทักษิณน่ะ คราวนี้มันก็ร่างเลยครับร่างเพื่อจะเอาโทษทักษิณอย่างเดียวแล้วครับ ก็เลยร่างเพื่อจะเอาโทษทักษิณ เพราะฉะนั้นมันจึงเกิดปัญหา ปัญหาก็เลยเกิดการขัดแย้งกันวุ่นวายมาถึงวันนี้ เกิดการขัดแย้งกันมาก แล้วมันก็ร่างว่ายุบพรรคตัดสิทธิ์ พอยุบพรรค ไอ้คนนี้ไปทำผิดหรือไม่ผิดไม่รู้กล่าวหาว่าไอ้หมอนี่ผิด ไอ้คนที่นอนอยู่เฉยๆผิดด้วยมันตัดสิทธิ์ด้วยนั่นก็คือมันต้องการจะตัดหัวพรรคไทยรักไทยสมัยนั้น เพื่อที่จะไม่ให้มีคนเก่งคนดี มาสู้กับพรรคประชาธิปัตย์ ไอ้คนไหนไปเป็นผู้บริหารพรรคก็ตัดสิทธิ์ให้หมดเพราะว่าคนที่เป็นผู้บริหารพรรคเขาก็จะเลือกจากคนที่มีความรู้ความสามารถ มันก็ตัดสิทธิ์ตัดสิทธิ์ เห็นไหมมาถึงพรรคเพื่อไทย ยิ่งลักษณ์ชินวัตรไม่กล้าเป็นหัวหน้าพรรค เดี๋ยวมันยุบพรรคตัดสิทธิ์ยิ่งลักษณ์อีกยุ่งกันใหญ่เลยให้ยงยุทธคนเดียว มึงยุบพรรคสิยิ่งลักษณ์อยู่ มึงกล้าหรือเปล่า เห็นไหม พอยุบพรรคพลังประชาชนพอมาตัดสิทธิ์ สมัครสุนทรเวช รัฐมนตรีก็หมดไป และเสร็จแล้วก็โน่นไปตัดสิทธิ์สมชายวงศ์สวัสดิ์พร้อมทั้งยุบพรรค รัฐบาลไปทั้งซีก ผู้บริหารพรรคอีก30เกือบ40ไปหมด มันเป็นกฎหมายเป็นรัฐธรรมนูญที่ไม่ถูกต้อง มันเหมือนกับวัดวัดหนึ่งเณรไปทำผิดองค์เดียวมันยุบพระเอาพระสึกหมดวัดเลย พระสึกหมดวัดยังไม่พอมันยังเผาวัดทิ้งอีกต่างหากอะ แล้วมันก็มาเห่ากันบอกว่าดีดีไปแก้ทำไมอย่าแก้เลย แต่ส่วนพรรคประชาธิปัตย์สิครับ ตัดสินสองครั้งครับ ครั้งแรกพร้อมพรรคไทยรักไทยจำได้ไหม ข้อหาพรรคไทยรักไทยจ้างพรรคเล็กลงแข่ง ข้อหาพรรคประชาธิปัตย์จ้างพรรคเล็กถอยออก เวลาเขาตัดสินลงโทษแต่พรรคไทยรักไทยยุบพรรคไทยรักไทยประชาธิปัตย์เหลือไว้ พอมารอบที่สองไอ้เรื่องเงิน258ล้าน หาช่องออกไม่ได้ไปออกบอกว่าโอ้ยมันยื่นเรื่องมาเกินเวลาเพราะฉะนั้นยกประโยชน์ให้พรรคประชาธิปัตย์ไม่พิจารณาให้มันอยู่ต่อ มันอย่างนี้ครับ เรื่องของเรื่องมันอย่างนี้เพราะฉะนั้นต้องแก้ไข แล้วทำไมพรรคประชาธิปัตย์มันจึงไม่อยากให้แก้เรา ก็มันเขียนมาเพื่อทำลายทักษิณทำลายพรรคเพื่อไทยทำลายพรรคไทยรักไทยอ่ะ มันจะอยากให้แก้ยังไงนะ เสร็จแล้วก็แกล้งอภิปรายก็สงวนคำแปรยติไว้มากมาย นี่อภิปรายไปอีก3 เดือนยังไม่หมดมั้ง ก็ถ่วงเวลาไว้ ถ่วงเวลาไว้ มันถ่วงเพื่ออะไรครับ ถ่วงเพื่อรอให้พันธมิตรมาช่วย แต่บอกเลยว่าอยู่ใกล้ๆนี่ยังมาช่วยไม่ได้เลยเนี่ย มันจะมาช่วยที่ไหนมาทีละ10 คน5 คน เสื้อแดงมาเป็นพันเป็นหมื่น ขนาดอยู่ทุ่งนาเฉยไอ้ตึกข้างๆมันยังไม่กล้ามาเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องรอหรอก อภิปรายกัน300คน400คนมันมีที่ไหนแล้วก็อภิปรายวนเวียนซ้ำซากอยู่นั่นแหละครับ อภิปรายไปโน้นไปนี่ไปไหนไม่รู้สุดกูสุดขอบฟ้าสุดท้ายเมื่อลงที่ทักษิณครับ ทั้งที่ไม่ใช่เรื่องเลย มันมาลงที่ทักษิณ แก้เพื่อคนคนเดียวแล้วมันเหมือนท่องกลอนหมอลำอ่ะ พูดไปพูดมานู่นวนไปถึงเมืองไหนก็ไม่รู้สุดท้ายมาลงที่ทักษิณ พรรคเพื่อไทยของเรา เขาก็ได้คุยกันบอกว่าปล่อยให้มันพูดไปมึงจะพูดไปถึงสวรรค์วิมานไหนมึงพูดไป ไม่จำเป็นอย่าไปค้านอย่าไปยกมือประท้วง อยากพูดให้มันพูดไปให้มันพูดไป สุดท้ายก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็วนไปวนมาวนมาวนไป นี่มันจะทำให้จันทบุรีประชาธิปัตย์แพ้นะเนี่ยมันพูดนานเนี่ย สงสัยสมัยหน้าธวัชชัยอนามพงศ์เรียบร้อย เพราะไอ้พรรคประชาธิปัตย์พูดนานจนเบื่อรำคาญ ได้พรรคนี้ก็ไม่มีหัวคิดซะด้วยนะ เป็นผู้ต้องหาว่าฆ่าคน สั่งทหารมาเอาปืนมาเอาลูกปืนมาแล้วก็ไปยิงคนตายเป็นร้อย นะครับ พอรัฐบาลยิ่งลักษณ์มา เขาก็เลยอนุมัติเงินเยียวยาเอาคนตายคนบาดเจ็บคนที่ อยู่ในสถานการณ์นี้รวมทั้งโน้นข้างเก่าข้างหลังด้วย แทนที่มันจะนั่งอยู่เฉยๆว่ามีคนอื่นมาช่วยเราแล้วเขาจะได้โกรธเราน้อยลง เขาก็จะเบาบางโกรธเราบ้างทุกวันนี้เขาโกรธเราว่าเราฆ่าเขา แต่ขนาดเขาจะให้เงินเยียวยามันยังตามไปรังควานไอ้สาธิต ปิตุเดชะไอ้สสระยองไม่รู้คนระยองเลือกได้ยังไง มันไปฟ้องศาลปกครองว่าอย่าไปให้สตังผีนะนั่น ความเป็นมนุษย์หมดแล้วครับ เป็นผู้ต้องหาฆ่าเขาแท้ๆเขาตายไปแล้วด้วยน้ำมือของตัวเอง แทนที่จะมีคนอื่นไปดีใจมีคนอื่นไปช่วยเขาจะได้เบาโกรธเราหน่อย แต่พอคนอื่นจะไปช่วยยังไปห้ามไม่ให้ช่วยอีกนะ ด้วยความเป็นมนุษย์เนี่ยถ้ามึงเป็นขออภัยฮะถ้าพวกคุณเป็นมนุษย์ จิตใจเป็นมนุษย์ พวกคุณจะต้องเอาผ้าขาวไปกราบเท้ายิ่งลักษณ์ชินวัตรที่เขาช่วยแทนพวกเอง ไม่ใช่มาคัดค้านนะ มันยังไปคัดค้านอีกไม่ให้ช่วย นี่ศาลปกครองเขาก็เลยไม่รับ นี่มันโง่หรือมันฉลาดหรือมันจะเป็นพรรคการเมืองที่ช่วยคนได้ยังไงฮะ เป็นพรรคแต่อิจฉาทำดีก็ไม่ได้ ดีก็ไม่ว่าดี ดีก็ว่าชั่ว เขาบอกไอ้พรรคนี้มันมีมนต์นะ ใครอย่าไปเขียนใบสมัครเป็นสมาชิกพรรค เป็นคนที่เรียบร้อยดีๆนี่แหละ พอเขียนใบสมัคร เสร็จปุ๊บลงชื่อเสร็จปุ๊บวิญญาณเข้าสิงทันทีบ้าทันทีเลยครับ ไปสมัครไอ้พรรคเนี่ย ดูที่คนดีๆทั้งนั้นนะ กลายเป็นคนที่ใช้ไม่ได้ไปหมดเลยครับ ไอ้บุญยอดสุขถิ่นไทยโถเมื่อก่อนเป็นผู้ประกาศข่าว ไอ้เราก็ดูข่าวดูอะไรรายการโทรทัศน์ที่มันทำตัวไอ้หมอนี่เข้าท่า แต่พอไปอยู่พรรคนี้แล้วไอ้เวรนี่มันดูไม่ได้เลยครับ มันทำไมเป็นอย่างนั้นไม่รู้ อีนางนี่ก็เหมือนกันอีนางอะไรมัลลิกาบุญมีตระกูล ที่จริงก็เป็นคนสาธารณะเป็นคนของสื่อ นะครับ น่าจะรู้จักหน้าที่น่าจะรู้จักประชาชนพอไปอยู่พรรคนี้ปุ๊บ มันเป็นคนอุบาทไปได้เนี่ย สงสัยพรรคนี้เนี่ย ถ้าสมมติว่ามี ที่ทำการพรรคสาขาพรรคอยู่ไหน ตั้งอยู่ไหนอย่าเดินผ่าน หน้าที่ทำการพรรคเดี๋ยวเชื้อมันติด มันแปลกได้เอาแล้วครับพี่น้องครับผมดูเวลาเนี่ยเที่ยงคืนพอดี จะร้องเพลงเหรอ เอาเพลงอะไรสงกรานต์บ้านนาที่ในแผ่นเนี่ยรุ่งเพชรแหลมสิงห์ไปแล้ว เมื่อกี้ไม่กล้าร้องตอนรุ่งเพชรอยู่กลัวว่ารุ่งเพชรจะอิจฉาร้องดีกว่ารุ่งเพชร รู้สึกจะเป็นเพลงที่5หรือไง ประเพณีไทย รุ่งเพชรไปถึงไหนนะ เอาเมื่อจบเพลงนี้ก็จบกันนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องขอบคุณ เอเชียอัปเดตขอบคุณพี่น้องที่ดูที่ทางบ้านทั้งหมดขอบคุณ แดง จันทบูรณ์ขอบคุณเรศบุรพาขอบคุณ แดงทุกแดงนะครับ